สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาหาสาเหตุ scoopy i ตัวเก่านะครับผม คันนี้ก็มีปัญหาเร่งไม่ขึ้นบิดไม่ออกเครื่องสั่นนะครับผม สั่นยังไงเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ ดูนะครับ นี่นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วบิดคันเร่งนะครับ รถจะสั่นนะครับผม สั่นกระชากนะครับผม ออกตัวก็เบียดไม่ค่อยขึ้นนะครับผม คล้ายๆมีปัญหาเรื่องระบบ ขับเคลื่อนนะครับผม น่าจะเกี่ยวกับไอ้ชุดข้างนะครับผม ที่ว่ามันมีปัญหาเรื่องระบบการ ออกตัวสั่นแล้วก็วิ่งไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มาดูตำแหน่งสายพานนะครับผม สายพานตัวนี้ก็ จะลงไปลึกกว่าปกตินะครับ แสดงว่า ไอ้เจ้าชุดชามน่ามีปัญหานะครับ อาการแบบนี้ทำให้รถวิ่งตลอดครับคล้ายๆคันเร่งค้างนะครับผม แต่ออกตัวจะสั่นๆนะครับผม เดี๋ยวขอดูไอ้เจ้า ตัวชุดตัวนี้นะครับผม น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดเม็ดนะครับว่ามันเป็น ยังไงนะครับ นี่ครับ อาการ บิดไม่ออกนะครับนี่ครับ เม็ดค้างนะครับผมเม็ดแตก ก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันก็ จบนะครับผมก็ ขับขี่ปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนชุดชามตัวนี้ก็ ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็มีสึกบ้างนะครับผม ถ้าใครประหยัดงบประมาณก็เอาตัวเก่าได้นะครับผมก็ถือว่ายังไม่หลวมมากนะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้วิ่งดีก็เปลี่ยนชุดนี้เลยนะครับผม ปกติสายพานมันจะขึ้นมาเต็มร่องแบบนี้นะครับผม จะมาบนแบบนี้นะครับอาจจะ อยู่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ลึกเป็นแบบนี้ก็รถจะสั่นนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับผม ครับก็ให้เปลี่ยนเม็ดนะครับผมก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม